สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมฝักบัว หรือว่าขนมใบบัวค่ะ ก็เป็นขนมไทยนะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำขายตามตลาดนัดตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ขายในราคาที่ไม่แพงเลย แล้วก็ทำง่ายไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือใบเตยค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำใบเตยเข้มข้น ใช้น้ำใบเตยทั้งหมดหนึ่งต้นค่ะ นำเขามาปั่นค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำเขามากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ วันนี้ขนมฝักบัวของเรานะคะ ก็จะมีกลิ่นของใบเตยที่หอมมากๆเลย จุดเด่นของเขาก็คือความนุ่มของแป้งและก็ความหอมของใบเตยค่ะ ตอนนี้เราก็คั้นน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดมีอะไรบ้าง มีน้ำใบเตยเข้มข้น ต่อไปก็คือแป้งสาลีค่ะ และข้างๆแป้งสาลีก็คือแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าว มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีกะทิค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูสัดส่วนและปริมาณได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ทั้งหมดสำหรับขนมฝักบัวมีเท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะ แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามมาด้วยกะทิค่ะ จากนั้นมือเราเลยค่ะ ใช้มือเราทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เช็คด้วยนะคะ น้ำตาลทรายละลายหรือเปล่า น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือค่ะ ตรงนี้เราก็คนไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าทุกอย่างจะละลายค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปเลยก็คือน้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยเราก็จะค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ ในการทำขนมฝักบัวนะคะ เพื่อนๆจะต้องระวังด้วย เพราะว่าถ้าน้ำมันใสเกินไปน้ำไม่ข้นนะคะ ในการทอดเนี่ยมีปัญหาแน่นอน และถ้าข้นเกินไปก็มีปัญหาอีกเหมือนกันตรงนี้ต้องระวังมากๆค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำใบเตย น้ำใบเตยค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเช็คความหนืดความเหนียวของแป้งด้วยค่ะ ใส่เยอะไปขั้นตอนของการทอดนะคะ
ใน
ขนมจะไม่เป็นรูปของใบบัว ไม่เป็นรูปของฝักบัวค่ะ ขั้นตอนในการผสมแป้งทุกอย่างจะต้องลงตัวค่ะ ตอนนี้ก็รวบรัดตัดมาที่แป้งของเราได้แล้วค่ะ ขนมใบบัวนะคะ จริงๆเราจะต้องหมักเขาค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วจะต้องหมักไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้แป้งเขามีความฟู เวลาเราทอดเนี่ยจะได้มีความสวย แต่เราจะไม่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะทำยังไง ไม่ให้เราต้องไปหมักแป้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนี้ก่อนค่ะ แป้งที่เราได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องนำเขามากรองก่อนค่ะ กรองนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างนะคะ ให้แป้งที่ละลายไม่หมดค่ะ น้ำตาลที่ละลายไม่หมดนะคะ กรองออกไป แล้วก็จะได้น้ำที่เป็นแบบนี้ค่ะ น้ำที่เป็นน้ำละเอียดข้นๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะไม่หมักนะคะ เราจะนำตะกร้อมาตีเขาให้มีฟองเกิดขึ้นในแป้งค่ะ ใช้เวลาตีทั้งหมด ห้า นาทีค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะรวบรัดตัดมาที่เราตีครบแล้ว ห้า นาที เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทอดกันเลยค่ะ ก็ให้เตรียมทำการตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปน้อยๆเลยนะคะ น้ำมันพอเริ่มร้อน เรานำแป้งลงไปหยอดค่ะ ไฟที่ใช้ในการทอดขนมฝักบัวนะคะ จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดค่ะ และเราจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ เขาจะค่อยๆสุกแล้วก็ไล่มาอยู่ที่ตรงกลางค่ะ เห็นไหมคะ ในจุดกึ่งกลาง พอใกล้จะถึงจุดกึ่งกลาง เราก็นำช้อนค่ะ มาวิทน้ำไว้ที่ตรงกลางค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะวิทจนกว่าแป้งตรงกลางจะสุกค่ะ เมื่อแป้งตรงกลางสุกกันนะคะ เราก็จะค่อยๆเซาะเขาขึ้นมาค่ะ แล้วก็เช็คดูนะคะว่าโอเคเรียบร้อย อาจจะให้ตรงขอบเขามีความเป็นน้ำตาลนิดๆค่ะ จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นค่ะ แล้วก็ทอดในชิ้นต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ไฟอ่อนที่สุด ค่อยๆหยอดลงไป แล้วก็ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆสุก แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาจนถึงจุดกึ่งกลางค่ะ ก่อนที่จะสุกมาถึงจุดกึ่งกลางนะคะ เราก็รีบวิทน้ำมันเพื่อที่จะให้เขาสุกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ต่อไปจนแป้งที่เราได้ผสมทำไว้จนหมดค่ะ เมื่อทำหมดแล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเสิร์ฟใส่จานให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูขนมฝักบัวค่ะ หรือว่าจะเรียกเป็นขนมใบบัวก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนใบบัวมากกว่าค่ะ ก็อยากจะให้ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ